เพื่อนๆวันนี้ ก็จะมาเล่นเกมไหมครับอีกเช่นเคยหรือเกมสร้างบ้านนะคะเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ วันนี้เพิ่งมาจากวัดนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยค่ะไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ นี่เขาจะเป็นเกมมาคำลัง ของเรา เมื่อกี้เขาจุดกระโพงนะคะ อันนี้วันก่อนแล้วก็เป็นภาคสองอันนี้ก็จะเป็นภาคเรา ค่ะ นี่นะคะจะเป็นบ้านเรา อยู่ไปดูภาพกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกข้าวกันนะคะ ใครอาจจะสงสัยว่าเราทำไมทำไมถึงมีเกียร์น้ำเดียวอ่ะไม่ได้มีเกียร์น้ำเดียวนะคะ โอ๊ย ขอโทษนะคะ นะคะ เมื่อกี้เขาจุดกระโพกนะคะ นี่นะคะ เอามีเรือนอยู่ข้างๆด้วยไม่รู้ใครมาสร้างหนูสาบานได้จริงๆว่าหนูไม่ได้สร้างนะคะ วันนี้ก็จะรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะไปต่างจังหวัดค่ะ อู้สวยจัง แต่มันเป็นเรือนไทยมั้งคะ ก็ มันจะได้ ไม่ลบหลู่กันนะคะ นี่นะคะ เอา มีบ้านอีกแล้วค่ะทำไมบ้านนี้เล็กจัง โอ้ยสวยจัง แต่ก็สวยดีนะ มันอบอุ่นดี เราจะมาสร้างบ้านอีกหลังนึงนะคะ แต่ยังไม่ได้สร้างหรอกมันสร้างยากเกินไปที่เราจะสร้างไหวนะคะ ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้แล้ว
แก้สูทออก ได้ยินอยู่บ่
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะ ให้ดูบ้านเก่าเรานะคะ นี่นะคะเราเปิดประตูไว้จางฟางเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
วันวาไป
ค่ะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะไปเลย แค่นี้ล่ะ ห้ามลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นเพื่อนติดตามหมูนุ้ยด้วยค่ะ บ๊ายบาย